แต่ก่อนมีสองที่ ที่ 2 ไร่ ซุมื้อเพิ่นไปซื้อที่ 10 ไร่ 200,000 หรือ 300,000 ไอ้ยูโร คิดเป็นเงิน 10 ล้านกว่าบาท 15 ล้าน เพิ่นว่าซั่น โอ้ เพิ่นก็มีบารมีอยู่ ว่า สร้างเสร็จแล้วผมจั่งสิไปนอน ตอนนี้บ่ไปดอก ทนหิมะบ่ไหว เนี่ย ชีวิตของแต่ละคน แต่ละคนเริ่มต้นจากนำกัน แต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปหลายที่ ผู้บางคนก็ไปแดนไกล ผู้บางคนก็ไปเป็นเจ้าคณะ ผู้บางคนเพิ่นก็มรณะ ผู้บางคนเพิ่นก็สึกขาลาเพศไปเป็นครูเป็นอาจารย์ เป็นนั่นลูกศิษย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ โดยเฉพาะอาจารย์มหา ถ้าพูดง่ายๆก็เป็นลูกเป็นหลานของหลวงพ่อใหญ่ทั้งหมดล่ะ เป็นเมตตาบารมีของเพิ่นทั้งนั้น
แตกผู้ละกำ
แตกทาง แตกออกไปคนละทิศคนละทาง อย่างอาจารย์มหา แต่ก่อนหมู่เจ้าสิฮู้เพิ่นในนามมหาโต มหาโตนี่ เพิ่นก็เปลี่ยนชื่อเป็นโชควัฒน์ ซุมื้อเพิ่นก็เป็นพระครูสิริเมธากร เพิ่นเป็นเจ้าคณะอำเภอเด้ เนี่ย ซุมื้อนี่นั่งคะเลอเทออยู่หั่นน่ะข้างๆ มีแต่อาตมานี่แหละ ยังเป็นลูกทุ่งสไตล์เดิม ขาร็อก เอาไว้เป็นกันซนบุกหน้า เจอศึกมาก็ก้มหัวมุดคือยังอันนั้นเลยนะ บ่ทันเอาหยังนำเขาดอก บ่กล้า บ่เก่งพอ
จะทำพิธีแล้วอาจารย์
เพิ่นพร้อมแล้วแม่นบ่
พร้อมแล้วอาจารย์
อ้าว พร้อมแล้ว เอาบัดนี้ เอา ฝากอาจารย์เลย เอาผ้าไตรมาบัดนี้ หมู่เจ้าเข้ามาให้ ไปข้างหน้าพุ้น ไปกราบเอาไว้ไป ลุกขึ้นไปต่อหน้าพร้อมๆกันแล้วกราบลงพร้อมๆกัน ถ่ายภาพสวยๆ อย่าฟ้าวเด้อ อย่าฟ้าวเด้อ
ไปต่อหน้า
ให้ไปพร้อมกัน ไปต่อหน้า นี่นั่งแถวหน้าหมดเลย พ่อแม่ของนาคนี่ เอา
พ่อแม่นาค
แล้วก็ถวายพร้อมกัน ถ่ายภาพ ช่างภาพนั่งอยู่พันแล้ว นั่นแหละ ภาพมันจะสวยๆ เอาไว้เป็นประวัติครั้งหนึ่งในชีวิต สมมุติแม่บ่มีก็คุณแม่ที่สองนี่แหละ บ่เห็นเพิ่นเอิ้นกัน ตื่นหรือยังล่ะแม่ เพิ่นว่าอยู่ ตื่นหรือยังล่ะพ่อ ก็แม่ที่สองตัว นั่นล่ะ ภาพจั่งงาม อันนั้น ใส่ละช่างกล้องเฮา ถ่ายให้แน่ นั่นล่ะ ภาพที่งามหายากตัว นั่นล่ะ จำภาพดีๆงามๆนี่ไว้เด้อ บวชครั้งนี้บ่แน่อาจสิเป็นเทื่อเดียวในชีวิตของเฮาที่มีโอกาสได้บวช การบวชบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆ หาได้ง่ายเด้ ว่า 108 ความคิด 108 พันเรื่องแต่ละวันแต่ละวันที่มีความคิด น้อยนักที่ความคิดว่าจะบรรพชาหรืออุปสมบทจะเกิดขึ้น ความคิดอันนี้ก็เอิ้นว่าเป็นมหากุศลจิต ว่ามันนานๆ เทื่อมันสิเกิด คันเกิดกับผู้ใดให้รักษาความคิดอันนี้เอาไว้ ประคองเอาไว้เสียจนมันมีความสุข บารมีเพิ่มจนสามารถบวชได้ การต่อสู้กับชีวิต เพื่อสิคิดว่าสิบวชมันบ่ได้เฮ็ดได้ง่ายเด้อลูกผู้ชาย ยิ่งสังคมปัจจุบันนี้บ่แม่นง่ายๆ เด้ ครูบาอาจารย์จัดแจงให้แน่ นั่น ดึงออกจากเศษผ้าจากพลาสติก ถอดออกจากพลาสติกให้หมดทุกคน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผม
เดี๋ยวคือมนต์ครูบาอาจารย์ขึ้นให้สรณะศีลองค์ต่อองค์บ่อาจารย์ ให้ร่วมเลยเนาะ เอา ผู้ใดมีสังฆา